มาต่อกันนะคะน้องๆ กับบทเรียนเรื่องของคำนามค่ะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ เจ๊จะมาเน้นในเรื่องของประเภทของคำนาม คือเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าคำนามเนี่ยมันเป็นทั้งคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แต่ทีเนี้ยนอกเหนือจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเรายังต้องมาแบ่งประเภทของคำนามออกอีก ว่ามันมีกี่ประเภทเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะคำนามเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ เจ๊แบ่งให้เลยสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือเรื่องของนามนับได้กับคำนามที่มันนับไม่ได้ และกลุ่มที่สองที่น้องๆจำเป็นจะต้องรู้ก็คือกลุ่มของคำนามเอกพจน์ แล้วก็คำนามพหูพจน์ ทีนี้เราจะเริ่มสตาร์ทกันนะคะ ที่กลุ่มแรกคือเรื่องของนามนับได้กับนามนับไม่ได้ก่อน อ่ะ มาดูกันเลย นามนับได้กับนามนับไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่นามนับได้คือคำนามที่เราสามารถจะนับจำนวนได้ค่ะ นามนับได้คือนามที่สามารถนับจำนวนได้ นะคะ นามนับได้เนี่ยก็คือนามที่สามารถนับออกมาเป็นจำนวนได้ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเขียนเลขไป เรานับของเราได้เรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไป ทีนี้ตัวอย่างของนามนับได้เนี่ย เช่นอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เช่นบ้านเนาะบ้าน home อย่างเงี้ย เราก็สามารถนับได้ว่าโอเค บ้านหนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง หลายหลัง หรืออย่างคนอย่างเงี้ย people people คน คนหนึ่งคน สองคน สามคน สิบคน ใช่ไหมคะ หนังสือต่างๆ book เราก็นับกันออกมาเป็นเล่มๆ นะ โทรศัพท์ล่ะ mobile phone โทรศัพท์มือถือ อย่างเงี้ยเออ ก็นับกันออกมาสิ หลายเครื่องก็ว่าไป mobile phone โทรศัพท์มือถือ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ นี่คือตัวอย่างของนามนับได้ ในขณะที่ต่อไปค่ะ นามนับไม่ได้คืออะไร นามนับไม่ได้คือคำนามที่เราไม่สามารถจะนับจำนวนได้ นะคะ นามที่ ไม่สามารถ นับจำนวนได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คำนามเนี่ยเราไม่สามารถจะนับจำนวนได้ล่ะ กรณีที่หนึ่งเลยนะคะ เช่น มันมีเยอะเกินจนเรานับไม่ไหว มีเยอะจังเลย มีมากเกินนับไม่ไหวแล้วนะ สองคือ คำนามอะไรก็ได้ที่มันเป็นของเหลว หรือเป็นของที่เราไม่สามารถจะหยิบขึ้นมานับเป็นอันๆได้ นะคะ คำนามที่เป็นของเหลว หรือของที่ไม่สามารถหยิบขึ้นมานับได้ ไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้ โอเค นะคะ ของเหลวหรือของที่ไม่สามารถที่จะหยิบขึ้นมานับได้ แล้วก็อันต่อไป ของอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราจะมีหน่วยชั่งตวงวัด ของที่มีหน่วยชั่งตวงวัด อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่านามนับไม่ได้เนี่ยมันเช่นอะไรกันบ้างนะคะไปะอันแรกเลยเนี่ยของที่มันมีเยอะเกิน มันเยอะมากจนเรานับไม่ไหวแล้วนึกถึงเส้นผมเห็นไหมผมเจสีแดงสวยๆเนี่ยใครจะมานั่งนับไหมวันนี้ฉันหวีผมสิบเส้น วันนี้ฉันหวีผมพันเส้นมันไม่มีใครนับเพราะว่ามันนับไม่ไหว เช่นคำว่า hair หรืออย่างเช่นข้าวอ่ะมีใครตื่นมาบอกแม่ตักข้าวให้หน่อยสิขอกินข้าวสิบเม็ดเฮ้ยต้องขนาดนั้นเลยเหรอ คือโดยปกติมันไม่มีใครนับข้าวอยู่แล้วถูกไหมเราก็บอกว่าเป็นนามที่นับไม่ได้ rice หรืออย่างเช่นสิ่งของที่มันเป็นของเหลวอะเหลวจนเราไม่สามารถจะหยิบมันขึ้นมานับได้อะอย่างเช่นคำว่า water น้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่รู้จะไปนับมันยังไง คือน้องอาจจะไปนับเป็นหยด แต่น้องอย่าลืมว่าถ้าน้องนับน้ำเป็นหยด น้องไม่ได้นับที่คำว่าน้ำแต่น้องไปนับที่คำว่าหยด ดังนั้นมันเป็นคนละคำกันแล้ว ก็ต้องแยกประเด็นไป หรือเช่นคำว่านมอย่างเงี้ย milk เฮ้ยคำว่านมเราจะไปนับตรงไหนอะเราจะไปนับยังไงหยิบขึ้นมาก็เหลวแบนติดมือไปแล้วอะแต่ถ้าเราจะนับเราไปนับที่กล่องนมหนึ่งกล่อง นมหนึ่งแก้วไปนับที่แก้ว หรือนมหนึ่งขวดไปนับที่ขวด เพราะฉะนั้นเราไม่ได้นับที่นมแต่เราไปนับที่ภาชนะ อันนี้ก็ต้องแยกประเด็นไปนะคะ หรืออย่างน้ำผึ้งอย่างเงี้ย honey น้ำผึ้งของมันเป็นของเหลวเราก็นับไม่ได้ รวมทั้ง ice cream ice cream คำนี้น้องลองนึกภาพดิ น้องอาจจะบอกเจนะว่าเจ๊แต่เวลาเขาขายอ่ะเขาขายเป็นสกู๊ปนี่หนูเคยได้ยินเคยได้ยินไหมไอไอศกรีมสกู๊ปหนึ่งค่ะ ถ้าเราซื้อไอติมออกมาเป็นสกู๊ปหนึ่งอ่ะคือมันอยู่ในลักษณะของไอติมที่มันเป็นลูกๆ แล้วเขาไม่ได้เรียกที่ไอติม แต่เขาเรียกที่หน่วยวัดว่าเป็นหน่วยสกู๊ปหน่วยลูกไอติมนะแต่ตัวไอติมจริงๆแล้วเนี่ยน้องลองเอามันไปตากแดดสิมันละลายไหมละลาย พอไอติมมันละลายก็ละลายเป็นน้ำเหลวๆ ก็เลยนับไม่ได้ หรืออย่างคำว่าช็อกโกแลตคำนี้ค่ะที่เราเรียกกันว่าช็อกโกแลตเนี่ยแหละ น้องลองเอาช็อกโกแลตของน้องๆเนี่ยไปวางตากแดดสิแป๊บๆก็ละลายกลายเป็นของเหลวแล้วเนี่ยคือนามนับไม่ได้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อะไรก็ตามที่เราต้องมีหน่วยชั่งตวงวัดในการวัดมัน เช่นเนื้อหมูอะเนื้อสัตว์ต่างๆอะน้องเคยเรียกกันไหมแม่หาขอเนื้อหมูหนึ่งเนื้อหมูเฮ้อ แม่คะขอเนื้อไก่สองเนื้อไก่ มันไม่มีใครเขาเรียกแบบนี้นึกออกปะเขาก็จะเรียกไปเป็นชิ้นหรือไปเป็นหน่วยชั่งตวงวัดเช่นขอซื้อหมูสองกิโลค่ะป้าขอซื้อเนื้อปลาสิบกิโลค่ะป้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นเนื้อสัตว์ก็นับไม่ได้ meat เนื้อสัตว์ pork เนื้อหมู beef เนื้อวัว หรือแม้กระทั่งคำว่า fish เนี่ย ถ้าเกิดแปลว่าเนื้อปลาคือนามที่นับไม่ได้นะคะ กาดอกจันให้เจนิดนึง fish ถ้าแปลว่าเนื้อปลาจะเป็นคำนามที่มันนับไม่ได้ โอเคไหม แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอาการนามอยากจะพูดเพิ่มเติมจังเลย น้องๆวิชาภาษาไทยในระดับชั้นม สอง เจเชื่อว่าคุณครูสอนแล้วแหละเรื่องอาการนามมันคืออะไรมันคือคำนามที่แบบเวลาแปลออกมาแล้วขึ้นต้นด้วยคำว่าการหรือว่าความ การหรือคำว่าความนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรน้องเช่นความรักอะ love คำนี้คำว่า love เนี่ยมันเป็นกริยาแปลว่ารักก็ได้นะหรือเป็นคำนามแปลว่าความรักก็ได้คือถ้าเป็นความรักเราไม่รู้จะนับยังไงฉันรักเธอสองกิโลกรัมเหรอฉันรักเธอสองหน่วยฉันรักเธอยังไงมันนับไม่ได้ถูกไหมคะเออหรืออย่างเช่นคำว่าความหวังอย่างเงี้ย hope ฉันมีความหวังสิบความหวัง ฉันมีความหวังหนึ่งความหวังอย่างเงี้ยคือคำว่า hope เนี่ยเขาเป็นนามที่นับไม่ได้มันไม่รู้จะไปนับยังไงนะรวมทั้งแบบเนี้ยคำว่า working working การที่เราเอาคำกริยามาเติม ing ลงไปสามารถทำหน้าที่เป็นคำนามได้แล้วจะเป็นคำนามที่นับไม่ได้อย่างข้อนี้ working ตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่ากำลังทำงานนะแต่แปลว่าการทำงาน หรืออย่างเช่นเจ๊บอกว่า swimming swimming swim เนี่ยแปลว่าว่ายน้ำใช่ไหมแต่ถ้าเจ๊เขียนแค่นี้เฉยๆอ่ะมันจะไม่ได้แปลว่ากำลังว่ายน้ำนะแต่มันจะแปลว่าการว่ายน้ำเออถ้าแบบนี้เขาเรียกอาการนามมันก็คือเป็นคำนามเหมือนกันแต่เป็นนามที่นับไม่ได้ค่ะ ไปต่อนะแล้วถ้าเกิดสมมุติน้องก็มีข้อสงสัยขึ้นมาว่าเจ๊ แล้วถ้าหนูอยากนับคำนามที่มันนับไม่ได้ล่ะหนูจะทำยังไงเช่นนมอย่างเงี้ยเจ๊บอกนับไม่ได้แต่หนูอยากนับอะ ข้าวอย่างเงี้ยมันนับไม่ได้แต่ถ้าหนูอยากนับต้องนับที่ไหน นับที่ลักษณะนามของมันค่ะ คำลักษณะนามของมัน สองคือไปนับที่ภาชนะที่ใส่ของค่ะ นะคะและสามคือไปนับที่หน่วยชั่งตวงวัด นะคะหน่วยชั่งตวงวัด สามอย่างนี้คือตัวสำคัญที่เราไว้ใช้ในการช่วยนับคำนามที่นับไม่ได้ เอาล่ะ เราไปเริ่มดูตั้งแต่ตัวแรกเลยค่ะ คือเรื่องของลักษณะนาม ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สบู่เนี่ย soap สบู่ มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะอะไร เพราะสบู่เวลาเราโดนน้ำไป มันก็ละลายไป ละลายไป ละลายไป อย่างเงี้ยคือนามที่นับไม่ได้ เวลาจะนับสบู่แล้วหนูจะนับที่ไหน หนูนับเป็นก้อน นับเป็นก้อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย a bar of soap มันคือสบู่หนึ่งก้อน ดังนั้น bar ก็เลยเป็นลักษณะนามที่มานับสบู่ ต่อไป bread ขนมปัง คำว่าขนมปังเนี่ยมันนับไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะนับเราไปนับเป็นชิ้นเป็นแผ่นหรือว่าเป็นแถวของขนมปัง คำว่า loaf คำนี้มันแปลว่าแถวขนมปัง ทุกคนนึกถึงขนมปังหัวกะโหลกไหมเวลาที่เราจะไปให้อาหารปลาในวัดอย่างเงี้ย เราก็ซื้อขนมปังหัวกะโหลกมาอันนึงแล้วก็มาฉีกโยนให้ปลากิน ไอหัวกะโหลกอันนั้นแหละที่เป็นแถวยาวๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า a loaf of bread ต่อไปค่ะ น้ำตาลคำว่า sugar ก็ไม่รู้จะไปนับยังไงถูกไหมคะ sugar น้ำตาลมันเยอะมากนับไม่ไหว แต่ถ้าอยากนับไปนับเป็นก้อนๆคำว่า a lump of sugar ก็คือน้ำตาลหนึ่งก้อนนะเป็นก้อนน้ำตาล ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอย่างเงี้ยเอาวาดรูปประกอบไป เห็นไหมนี่คือรูปของเอ่อก้อนน้ำตาล ต่อไปค่ะ a tube of toothpaste คำว่า toothpaste ก็คือยาสีฟัน น้องนึกถึงตัวเนื้อยาสีฟันนะ คือแบบบีบออกมาเป็นเนื้อแบบเหลวๆแบบครีมครีมอ่ะ คืออย่างนั้นมันนับไม่ได้ แต่เวลาเรานับเราจะบอกว่าอ้าวป้าขอซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่ง เรานับที่ตัวลักษณะนามที่มันเป็นหลอดค่ะ tube ก็คือหลอดนะคะ โอเคตามนั้น ทีนี้ไปต่อข้อต่อไป a piece of meat เนื้อสัตว์มันนับไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากนับเราไปนับเป็นชิ้นชิ้น ดังนั้นจึงตอบว่า a piece of meat เนื้อสัตว์หนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ นะคะอ่าเนื้อสัตว์เป็นชิ้นชิ้น และตัวอย่างสุดท้ายบอกว่า a bunch of flowers อันนี้จะยกตัวอย่างมาให้ว่ามันเป็นคำนามที่นับได้ เรารู้อยู่ว่า flowers ที่แปลว่าดอกไม้คือนามที่นับได้ แต่ทีเนี้ยเราก็มีลักษณะนามที่เรียกดอกไม้ใช่ไหมเช่น ดอกไม้หนึ่งดอก ดอกไม้หนึ่งช่อ ทีเนี้ยค่ะไอ้คำว่า bunch เนี่ยมันแปลว่าช่อ ก็เลยบอกว่าดอกไม้หนึ่งช่อ ดังนั้นลักษณะนามตรงเนี้ยจะสามารถใช้ได้กับทั้งนามที่นับได้ แล้วก็นามที่นับไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ เราจะพูดถึงการนับคำนามที่นับไม่ได้ โดยใช้ภาชนะที่บรรจุคำนามนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ cup ที่แปลว่าถ้วยอะถ้วยแก้วกาแฟ ถ้วยแก้วชาเงี้ย เราก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยกาแฟมันนับไม่ได้ มันเป็นของเหลว แต่ถ้าจะนับเรานับเป็นถ้วยๆว่าเฮ้ยกาแฟถ้วยหนึ่งกาแฟสองถ้วย a cup of coffee ต่อไปค่ะเรื่องของแก้วน้ำคำว่า glass แปลว่าแก้วน้ำอย่างเงี้ย เรานับอะไรเช่น a glass of milk a glass of milk นมหนึ่งแก้ว bottle แปลว่าขวด a bottle of wine a bottle of wine wine หนึ่งขวด เห็นไหมเป็นนับที่ขวดแหละ plate แปลว่าจาน a plate of rice a plate of rice คือข้าวหนึ่งจาน สุดท้ายแล้วเรานับที่ภาชนะทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ เอาละและไปต่อข้อที่สามค่ะ การนับคำนามที่นับไม่ได้โดยใช้หน่วยชั่งตวงวัด ทุกคนคะอันนี้มีความเกี่ยวข้องกับหน่วยวัดต่างๆ เช่นกิโลคำว่ากิโลก็คือกิโลกรัมนั่นแหละ เช่น a kilo of flour คือแป้งหนึ่งกิโลคำว่าแป้งตรงนี้มันหมายถึงผงแป้งที่ไว้ทำขนมอะเวลาน้องเทถุงออกมา มันจะเป็นผงแป้งฟุ้งกระจายไปหมด เรานับไม่ไหว เราเลยต้องมานับที่กิโล ต่อไปคำว่า gram คำว่า gram ก็คือคำว่ากรัมนั่นแหละค่ะ A gram of sugar น้ำตาลหนึ่งกรัม meter คำว่า meter หรือคำว่าเมตร มันคือคำว่าเมตร เราก็นับความยาวของเป็นเมตรเมตร เช่น a meter of ribbon ribbon ก็คือ ribbon ribbon ใช่ไหม ribbon ยาวหนึ่งเมตร ต่อไป gallon คำว่า gallon มันก็เป็นหน่วยวัดปริมาณสิ่งของของคนอังกฤษเขาอะนะคะ a gallon of petrol a gallon of petrol คำว่า petrol ก็คือน้ำมัน น้ำมันหนึ่งแกลลอน ต่อไป dozen dozen คำว่า dozen แปลว่าโหลอ่ะหนึ่งโหลก็มี สิบสอง อันถูกไหมคะ ดังนั้นบอกว่า a dozen of eggs a dozen of eggs ก็คือหมายถึงไข่หนึ่งโหลก็คือไข่ สิบสอง ฟองนั่นเองค่ะ อ่ะ ไข่หนึ่งโหล หรือว่า สิบสอง ฟอง และตัวอย่างสุดท้ายคือคำว่า pound คำนี้หลายคนอาจจะอ่านติดปากว่าปอนปอนเหมือนแบบเงินปอนใช่ไหมน้ำหนักหน่วยเป็นปอนปอนอันนี้คือคำอ่านของคนไทย แต่ถ้าเป็นคนอังกฤษจริงๆ เขาจะอ่านคำนี้ว่า pound pound เช่น a pound of sugar ก็คือน้ำตาลหนึ่งปอนด์นั่นเองค่ะ โอเค นี่คือปอนด์น้ำตาลหนึ่งปอนด์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำลักษณะของหน่วยชั่งตวงวัด หรือหน่วยภาชนะที่บรรจุ หรือคำลักษณะนามต่างๆ ถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นรูปพหูพจน์ เราจะทำอย่างไรคำตอบคือให้เราเติม s หรือ es เพื่อทำเป็นพหูพจน์ที่ลักษณะนาม ภาชนะ แล้วก็หน่วยชั่งตวงวัดของคำนามนับไม่ได้เหล่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น two glasses of water อันเนี้ยเรามาเปลี่ยนที่หน่วยว่ามีน้ำอยู่สองแก้ว น้ำก็ยังคงเป็นน้ำที่นับไม่ได้เหมือนเดิมก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน แต่เรามาเติม es ที่คำว่า glass เพราะว่าตรงนี้คือแก้วน้ำมีแก้วน้ำสองใบ ต่อไป five plate อันนี้เขียนมาผิดนะคะ ให้เราใช้คำนี้แก้ไขนิดนึงนะคะ plate อันนี้เติม s ค่ะ five plates of rice ก็คือข้าว ห้า จาน เราไม่ได้นับที่ข้าว แต่เรามานับที่หน่วยภาชนะก็คือหน่วยจานว่ามีถึง ห้า จานด้วยกัน แค่นั้นเองค่ะ โอเค เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆเนี่ยจะเลือกตอบคำลักษณะนามหน่วยชั่งตวงวัด หรือว่าภาชนะของคำนามนับไม่ได้ได้หรือเปล่า ข้อแรกค่ะบอกว่า mom is opening a จุดๆ of wine คุณแม่เนี่ยนะมาเปิดจุดๆของ wine น้องนึกภาพค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่เราซื้อไวน์มาเนี่ย มันจะมาในรูปแบบไหนคะ มีใครขายไวน์เป็นถุงไหมไม่มี ขายไวน์เป็นอะไรคะ บางร้านอาหารอาจจะขายไวน์เป็นแก้ว แต่เวลาคุณแม่ไปซื้อไวน์มาจากที่ห้างเนี่ย มันจะมาเป็นขวดขวด ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า mom is opening แล้วข้อนี้มีคำว่าเปิดด้วย เปิดไวน์ขวดหนึ่งค่ะ จึงตอบคำว่า bottle คำว่า bottle แปลว่าขวดถูกไหม cup ก็คือลักษณะของถ้วย ถ้วยชากาแฟสั้นๆ แบบเนี้ยเล็กๆ แค่เนี้ยเนี่ยเรียกว่า cup แล้วก็ glass ก็คือแก้วน้ำดื่มที่มันเป็นยาวๆ อย่างเงี้ยค่ะนะนี่ก็คือ glass โอเค เคลียร์ค่ะ ไปต่อข้อต่อไป How much is a จุดๆ of soap? เฮ้ย how much แปลว่ามีมากเท่าไหร่ใช่ปะทีเนี้ยเขาถามหาว่ามีสบู่มากมายเท่าไหร่ น้องๆค่ะ เราเพิ่งเรียนกันไป สบู่เรียกเป็นก้อน ลักษณะนามของคำว่าก้อนคือคำว่า bar ตอบข้อ หนึ่ง ทีเนี้ย bar เนี่ยนอกจากแปลว่าก้อนสบู่แล้วอะมันยังแปลว่าแท่งก็ได้นะ เช่นสมมุติเจ๊บอกว่าเนี่ยเออช็อกโกแลตหนึ่งแท่งอะเจ๊ใช้คำว่า a bar of chocolate ก็ได้นะคะ และ cup ก็คือถ้วย meter ก็คือเมตร หน่วยความยาวเมตรนั่นเอง ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ โจทย์บอกว่า I usually eat a จุดๆ of rice for dinner ปกติแล้วเนี่ยนะ usually แปลว่าปกติ ปกติแล้วเนี่ยฉันก็รับประทานข้าวจุดๆเป็นอาหารเย็น ทีนี้ถ้าน้องตอบ drop นะคำว่า drop แปลว่าหยดเหมือนหยดน้ำอะหยดน้ำอย่างเงี้ยน้องกินข้าวเป็นหยดๆไหมไม่ใช่แน่ๆ หรือน้องกินข้าวเป็นเมตรไหมคะ วันนี้เราจะกินข้าวสัก สอง เมตร ไม่ใช่แน่นอนนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่ สาม plate ที่แปลว่าจาน โดยปกติแล้วเนี่ยฉันก็กินข้าวหนึ่งจานเป็นอาหารมื้อเย็นนะ และต่อไปค่ะข้อที่ สี่ โจทย์บอกว่า two จุดๆ of water on the floor เห็นไหมมีอะไรคะ มีน้ำสองหยดอยู่ที่พื้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ชัดเจนและต้องตอบคำว่า drops ได้เลยค่ะ ก็คือ two drops of water on the on the floor มีน้ำสองหยดอยู่ที่พื้น แล้วข้อนี้สังเกตนะว่า drop มีการเติม s เพราะอะไร เพราะน้ำมันมีสองหยด มันเป็นพหูพจน์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น drop เติม s เข้าไปนะคะ แล้วก็ bar แปลว่าแท่งหรือแปลว่าก้อน piece แปลว่าชิ้น นะกินสิ่งนี้เป็นชิ้นๆ เป็นอันๆนะคะ แล้วก็ไปต่อข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ We should drink seven จุดๆ of water per day. พวกเราเนี่ยควรที่จะดื่มน้ำเนี่ยจุดๆต่อวันคำว่า per day แปลว่าต่อวัน เรามาดูซิว่าเราจะใช้คำศัพท์ไหน อันแรกคำว่า buckets bucket เนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าถังน้ำอะค่ะ ถังน้ำคือน้องค่ะน้องจะดื่มน้ำวันละเจ็ดถังเจ๊ว่าเกินไปหน่อยถังน้ำลักษณะอย่างนี้เลยอะเอออย่างเงี้ยเขาเรียกถังน้ำมันก็เกินไปไม่ใช่แล้วต่อไป glasses ก็คือแก้วอ่ะดื่มน้ำเจ็ดแก้วอันนี้แหละคือคำตอบเพราะมันมีความเป็นไปได้ดื่มน้ำเจ็ดแก้วต่อวัน ส่วนข้อที่สามดื่มน้ำเป็นเมตรน้องค่ะเราจะดื่มยังไงให้มันเป็นเมตรคะข้อที่สามไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะเอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จบลงไปแล้วค่ะกับเรื่องของประเภทของคำนามหัวข้อแรก นั่นก็คือหัวข้อเรื่องของนามนับได้แล้วก็นามนับไม่ได้ ดังนั้นทวนกันสักเล็กน้อยนะคะคำนามที่นับได้ หมายความว่าเราสามารถนับ หนึ่ง อัน สอง อัน สาม อัน สี่ อันได้ แต่ถ้านามที่นับไม่ได้เราจะไม่สามารถนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้นะแล้วถ้าเกิดเราอยากจะนับคำนามนั้นๆจริงๆ ให้เราเอาเรื่องของลักษณะนาม ภาชนะ แล้วก็หน่วยชั่งตวงวัดเนี่ยมาใช้ในการนับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกันในหัวข้อต่อไปคำนามเอกพจน์และคำนามพหุพจน์ได้เลยค่ะ